สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะบีจะมาทำ ฟรีคาเดลเลนะคะเป็นหมูปั้นของคนเยอรมันที่เขากิน นี่ก็จะมีนะคะ หมูสับนะประมาณ3 ขีดนะแล้วก็มีหอมแขกสับ มีขนมปังที่เรากินปกตินะเพื่อนเราก็กะเอาว่าบีใช้หมูแค่นี้บีใส่2 แผ่นนะเพื่อน นี่ระหว่างที่บีเดี๋ยวบีจะเอามาแช่น้ำนะคะนี่ แช่น้ำเปล่าเลยนะเพื่อนแช่ไว้ นี่นะพี่แช่ไว้ตรงนี้นะ เพื่อนจะได้เห็น มีไข่นะคะ1 ฟองนะ เอาไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันจะวิ่งลงพื้น ก็จะมีอันนี้นะเพื่อนนี่แบบนี้นะสเต็กค่ะเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วหรือว่าเพื่อนๆไม่มีก็จะซื้อแบบ เขาเรียกอะไรอะเบคอนนะเพื่อนนะก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่อันนี้มันลมควันนะ เนี่ย แบบนี้เขาหั่นมาแล้วนะถ้าเราซื้อเองเราต้องหั่นมันแข็งนะเพื่อน โอเคนะคะก็จะมีเนี่ยเกลือพริกไทยแค่นี้เองค่ะส่วนผสมก็จะมีแค่นี้ เดี๋ยวพี่จะมาผัดนะเดี๋ยวมาดูกระทะกัน เดี๋ยวเราเริ่มทำกันนะเพื่อนแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะหอมแขกลงไปอุ้ยกระเด็น เนี่ยใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อน ผัดให้มันหอมนะ แล้วเราก็ใส่อันนี้เนี่ยค่ะใส่ที่จะใส่หมดนี่เลยนะ อันนี้มันจะมีรสชาติเค็มนะเพื่อนเวลาเราปรุงอาหารนะเวลาเราใส่เกลือเราก็ ระวังเกลือนิดนึง ค่อยๆใส่ มันจะใส่หมดเลย เห็นไหมเขาก็จะหั่นเป็นลูกเต๋ามาอย่างเงี้ย มันมีเป็นก้อนนะคะแต่ว่ามันหั่นยากเนาะ เราก็เอาสะดวกเรานะเพื่อน ขอไปผัดให้มันหอมนะคะ ระหว่างที่เราผัดเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมอันอื่นรอนะเพื่อน ระหว่างที่เรารอผัด อันเมื่อกี้นะคะหอมใหญ่เราเนี้ย เพื่อน เนี่ยขนมปังมีแช่แค่นี้นะคะ แล้วบีก็จะมาบิด เอาน้ำออก เพื่อน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยบีก็จะบีบนะคะ บีบเอาน้ำออกนะเพื่อนนี่อย่างนี้เลยนะ เนี่ยเราก็มาบี้ใส่บนเนื้อเราเนี่ยค่ะเห็นไหม ขนมปังอะไรก็ได้นะเพื่อน ใส่เลย โอเคเรียบร้อย แล้วเราก็ตอกไข่ลงไปเพื่อน ใส่พริกไทยนะคะ แล้วเราชอบมากชอบน้อยเราก็ใส่ลงไป บีก็ทำบ่อยบีก็กะเอานะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลืออย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเพื่อนบีก็บีบใส่แค่นี้นะ พอละ เสร็จแล้วนะ อันนี้บีก็ผัดให้มันหอมๆเนี่ยเพื่อนหน้าตาก็พอให้แค่มันหอมเฉยๆนะอย่าให้มันไหม้นะ บีก็จะเทลงไปเลยนะ เทลงไป เนี่ยเพื่อนเทลงไป แล้วเราก็มาเคล้ามานวดนะเพื่อนให้มัน เข้ากันนะคะ เนี่ย อุ๊ยร้อนนะ บีขอนวดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่หลังจากที่บีนวดแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะแล้ว เราก็เอามือแตะๆดู แตะลิ้นเรานะคะว่าเค็มพอไหมถ้าเพื่อนจะเอาเค็มอีกก็ใส่อีก นะแล้วก็เอาตามรสที่เราชอบนะคะเดี๋ยวมาที่เตากันว่าบีทำยังไงนะคะเนี่ยเพื่อนๆ มานี่มาใกล้ๆบีนี่ <laughs> มาตรงเตานะคะเพื่อนๆเอ่ยอย่าใส่น้ำมันเยอะนะคะเพื่อนเนี่ยบีใส่น้ำมันไว้แล้วนะใส่แค่นี้ ใส่แค่แบบไม่ให้มันท่วมนะคะ อย่าให้มันท่วมเนาะบีเปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วบีก็จะปั้นเนาะปั้นให้มันแบบ กลมๆ กลมๆแล้วก็แบนๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะวางลงไปนี่แบบนี้ ปั้นให้หมดเลยนะ ขอปั้นแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่บีปั้นเรียบร้อยแล้วนะก็เปิดไฟกลางนะคะอย่าร้อนมากเราก็ ทำทีละชั้นนะคะเพื่อนๆนี่ หมายถึงว่าเราทอดค่อยๆทอดพอมันเริ่มเปลี่ยนสีมันก็สุกครึ่งหนึ่งแล้วเราค่อยๆ กลับด้านนะคะเดี๋ยวบีเอาอะไร ปิดมันสักหน่อยมันจะได้ไม่กระเด็นเนาะ เนี่ยเพื่อน มันจะได้ไม่เลอะครัวเรา นะคะเดี๋ยวจะมาดูนะ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงเดี๋ยวบีขอทอดแป๊บนึง นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่บีทอดมาสักพักนึงก็จะเปลี่ยนสีใช่ไหม มันก็จะสุกมาแล้วครึ่งนึงเนี่ยเห็นไหม นี่ค่ะ บีก็จะกลับ เนี่ยค่ะกลับด้านเนาะ บีขอกลับให้เสร็จแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนบีก็กลับ อีกด้านนึงแล้วทีนี้ก็รอให้มันสุกอีกด้านนึงแล้วก็เสร็จเลยนะคะเวลาเพื่อนๆทอดอาหารฝรั่งเราไม่ต้องไปกลับไปกลับมาหลายรอบเราถ้าเราใช้น้ำมันน้อยๆเนี่ยเราทอดทีละด้านให้มันสุกเราก็เปิดไฟกลางๆนะคะเดี๋ยวมาดูตอนมันสุกนะ นี่ค่ะบีก็ทอดเสร็จแล้วนะนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะ ฟรีคาเดลเลนของบี เดี๋ยวบีจะกินนะ <laughs> วันนี้ก็จะกิน นี่ใส่จานกินอันนี้ นี่นะเพื่อน <laughs> ถ้ามันอยู่คนเดียวถ้ามันอยู่คนเดียว ถ้ามันอยู่อย่างนี้คนเดียวนะคะเพื่อนเขาเรียกว่า ฟรีคาเดลเลนนะคะเพื่อน เนาะ บีจะไม่ให้มันอยู่คนเดียวเดี๋ยวมันจะเหงาเวบมาข้างๆเดี๋ยวหาเพื่อนมาอยู่ด้วย <laughs> วันนี้บีจะกินกับขนมปังนะคะเพื่อนๆนี่ กินขนมปังกินกับสลัดกินกับอะไรก็ได้นะเพื่อนกินกับนูเด้นแล้วก็ทำซอสราดก็ได้นะคะ นี่บีก็จะกินกับขนมปังมันมีเพื่อนแล้วนะถ้ามันมีเพื่อนเพื่อนเขาเรียกว่า ฟรีคาเดลเลน mit Brot นะคะ ขอตัวไปกินแล้วนะไปแล้ว